สวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม
สวัสดีครับอ่าวัน
วันนี้เจอกันอีกแล้วคนบ้าเสื้อบอล
เจอกันอีกแล้วนะ ง่าย
ครับ
เดี๋ยว กินขนมก่อน
อ๋อ
หิวข้าวเหรอ
หิวหิวเพิ่งเลิกงานมาเมื่อกี้ครับ
เนี่ยก็โอ้ไม่ได้ทำคลิปมาสองวันพอดีพอดีไปลบมา
อืม อ๋อรบสงครามมาเหรอครับ
เฮ้ยลพบุรี <laughs> ฮะ
มีมุกมีมุกตลอด
วันนี้ วันนี้มีเสื้อนะ
อืม
ส่งมาเพียบเลย จนเราต้องออกไปไหนไม่ได้ต้องถ่ายในห้องเพราะว่าขี้เกียจขนออกไปไง
ครับ ครับ ถ้าไปไปเป็นลังลำบากอืมลำบาก
ใช่ถ้าไปเป็นลังมันลำบากวันนี้เดี๋ยวเอามาให้ดูที่นี่เลยนะ
อืมได้
ค่อยๆดูไปทีละตัวแล้วกันนะอาจจะถูกใจท่านนะหรือไม่ถูกใจก็มากดติดตามไว้
ครับ ครับศึกษาไว้
ใช่นะเพราะว่ามันเยอะเสื้อมันมีเข้ามาตลอดแหละนะให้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 ก็ดูเนาะ
ศึกษาไว้ ใช่ครับมัน ครับ
ตัวนี้เป็นซ้อมปัตตานี
ปัตตานี
ใช่ซ้อมปัตตานี
หลังโล่งนะครับโอเค
หลังโล่ง นะ อันนี้ก็เป็นซ้อมของอุดร
อุดรโอ้โหนี่อุดรสวยเอเอฟซีสวยสวยสวย
ใช่ เดี๋ยวนี้เราไปเร็วๆเลยนะเพราะมันเยอะนะ
ใช่ครับใช่ครับเยอะเยอะ
พี่ก็พลิกพลิกหน้าพลิกหลังเขาดูอย่างนี้นะ
ครับ พริกพริก
นะ
อันนี้เป็น
สมุทรสาคร
อ๋อเหรอ
อ่าชุดทีมเยือนอืมสมุทรสาครนะ
อ๋อทีมเยือน
อันนี้เมืองการ
เมืองการครับผม
เมืองการนะอืม อันนี้ยืดเสื้อยืดของเออสงขลา
สงขลาครับผม
สวยนะ เออสวยๆก็งามเลยนะนี่แหละมันเออ
วัวชนวัวชน
มันมีเข้ามาแบบนี้เยอะๆนะคุณมากดติดตามไว้เลยนะอันนี้เป็นเสื้อเขาเรียกว่าเป็นเสื้อโปโลตอนฟ้องฟุตบอลโลกปีหนึ่งเก้าเก้าแปด
อืม ครับผมฟีฟ่าเวิลด์คัพใช่ไหมครับฟ้อง
เออนะ ใครชอบสายวินเทจอ่ะเอาไปใส่ได้นะใส่นอนใส่เตะเมียเตะ
เก้าแปด ใช่ อุ้ย
อะไรก็ว่ากันไป
ได้เหรอ ไว้นอนนอกบ้านนะสิ
ก็เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
หืม
ไอพี่ผมอยากรู้พี่ชอบผลไม้อะไรชอบกินอ่ะชอบกินอ่ะ
ผม ชอบกินชอบชอบกินเนี่ยชอบเงาะมันมันทานง่าย
อืม เป็นเหรออืม
ครับผมแล้วฟังอ่ะคุณชอบผลไม้อะไรทีเนี้ย
ผมส่วนมากผมชอบผลไม้รวม
อ๋อ จะไม่แบ่งให้กินเลยเหรอ
กินคนเดียวชอบกินคนเดียว
โอ้โห
นะโอเคตัวต่อไปนะ
เอา นิดๆหน่อยๆอ๋อ
เป็นอุบลตัวนี้เป็นเกรด player สวยนะ
ยืดได้ครับยืดได้ยืดได้ไหม
ใช่ เออได้สี่สองพอดีเลยยืดไม่ได้แล้วใช่คาร์ลูกสี่สองอ่ะมาใส่แล้วก็มันมันจะสวยงามใช่ตัวนี้เป็นซ้อมปัตตานี
อืมไม่ได้ ลงเนื้อผ้า ปอเซ่ลงเนื้อผ้า ปัตตานี
ใช่
หลังโล่งนะครับหลังโล่ง
ซ้อมปัตตานีหลังโล่ง ตัวนี้บุรีรัมย์
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์นะล่าสุดก็แพ้ให้กับเมืองทองไป สองสามนะแต่เมืองทองเขามาแรงนะ
ครับผม ใช่โค้ดโค้ดใหม่
มาริโอ ใช่โค้ชใหม่นะ
มาริโอ
มาริโอเมาเลอร์เมาเลอร์
เมาเลอร์
ทีมชาติไทยตัวนี้เป็นปกขาวนะปีสองพันสิบสี่นะอ่า
ตัวขาวครับใช่ครับผมสวยสวยตัวนี้สวย
โอเค ต่อมาเดี๋ยวเปลี่ยนตัวโหดบ้างนะตัวโหดนะ
อือหืออันนี้ขาโหด
ตัวตัวนี้เป็นเอ่อสุพรรณปีสองพันเก้า
สุพรรณบุรีสองพันอาร์มอาร์มสวยนะครับสวยสวย
อ่า ใช่อาร์มสวยนะ อ่าสุดยอดนะ
อืม
สวยนะเอาเดี๋ยวแวะไว้บนเลยแขวนไว้บนเลยอ่ามารอได้เลยคุณผู้ชมมารอได้เลยนะ
อืม อ่า
อุ้ย
ทำไม
อ่าแล้วก็โหหล่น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 
โอ้
แล้วก็สิงออตา
โอ้นี่โอ้นี่หายาก
ใช่สิงออตา
สิงห์ออสตาครับผมอาดิดาสใช่ไหมครับ
สวยนะ อ่า อ่า ด้านหลังติดเบอร์ชนาทิพย์นะ
ชนาทิพย์
มาร้อยเลยนะเดี๋ยวผม
สงกระสิน
มากดติดตามไว้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวกดติดตามเนี่ยเฟซผมเนี่ยที่ขึ้นอยู่เนี่ยนะสถาพรสาอาดเนี่ยไปกดติดตามไว้หรือขอเป็นเพื่อนไว้นะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามใน
อืม
YouTube ด้วยเพราะว่ามันจะมีเสื้อเข้ามาผมก็จะมาเอามาให้ดูนะอ่าใช่นะใช่เนี่ย
ครับผม ครับ คนบ้าเสื้อบอลชาแนล อ่า
อันนี้เป็นเชียงรายนะ
เชียงละชายเรียง
เชียงราย
โอ้
นะ อ่า
โอเค
แขวนเลย
ข้างหลัง
อืมแล้วก็ ลิงออตายตัวหนึ่งตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าวันที่แมนยูแพ้แพ้ศูนย์หนึ่งหรือเปล่าที่ทีเทพยิงอ่ะเออที่เวลเบก
ใช่ไหม อ๋อโอ้นี่ดิใช่ใช่ใช่ที่
เออที่ที่เวลเบกเขาโชว์สเต็ปอ่ะ
อ๋อเทพเทพเวลบิก
เออเออ ลงข้างเสาธงอ่ะ
มหาเทพเหรอ
เอออันนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่ก็ประมาณนั้นแหละ
ข้างหลังข้างหลังธีรศิลป์นะครับธีรศิลป์ธีรศิลป์แดงดา
ใช่ใช่ เดี๋ยวมีอีกเยอะคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงนะ
โอ้โหนี่นี่เขาฝากฝากขายเนาะอืม
ใช่ใช่อันนี้เป็นสมุทรสาครเป็นชุดเจ้าบ้านนะ
สมุทรสาครหลังโล่งนะครับหลังโล่งแบบเร็วๆกระบี่
ใช่ อันนี้เป็นกระบี่และเทียมทาน นะกระบี่และเทียมทาน
เอฟซี
เฮ้ยพูดถึงกระบี่พูดถึงกระเทียมเดี๋ยวก่อนช่วงเนี้ยเราต้องระวังนะกินกินพืชผักสวนครัวต้องระวัง
อืม
จริงๆเพราะว่าเพื่อน
ถ้าทำไมปกติผักมันก็เป็นอะไรเขาเรียกอะก็เป็นประโยชน์ต่อร่างกายประมาณเนี้ย
ประโยชน์ เพื่อนเพื่อนผมตายเพราะผักกาด
แล้วเป็นอะไรผัดประกาศ
กาด ก็วันนั้นผมไปนั่งกินร้านอาหารไงใช่ป่ะผมสักพักหนึ่งผมก็เข้าห้องน้ำพอกลับมา
อืม เออเรื่องเรื่องนี้มันน่าสนใจ
ใช่
มีคนตายเพราะผักกาดอ่ะ
เออเพื่อนพอกลับมาปุ๊บเพื่อนผมแม่งนอนนอนนั่นอยู่เลยผมก็เลยไป
จุกติดคอ
ไม่รู้ผมก็เลยไปถามนี่ไปถามเจ้าของร้านเจ้าของ
อืม อืม
ร้านบอกว่าคงจะพูดไม่ดีอ่ะก็เลยไปไปผักกาดเออโดนเขากระทืบผักกาด
อืม อืม อืมผมว่าผมว่ามันน่ามันน่าโดนกระทืบผมว่า
อ๋อมันเหรอ
ไม่คนเนี้ย โอ้ย
เออกันเนี่ย
คิดได้ไงเนี่ย
ก็ระวังนะเพราะเพื่อนเพื่อนผมไปเพราะผักกาด
โอ้อันนี้ก็สวยสวยสวยแต่
เอออันนี้เป็น ดี ไอ วาย แหละนะเออใช่
ดี ไอวายใช่ครับ
ดีไอวาย โปโลเมืองทองนะ
ใช่ผ้าผ้าเนาะ
ใช่อันนี้อันนี้ยูเว่
แดดแดดของแดด ยูเวนตุสอืมยูเวนตุสครับ
เออเอาไปใส่เตะบงเตะบอลได้นะ เอออันนี้เขาเรียกว่าเป็นเทโลเกตแฟนบอลนะด้านหลังติดเบอร์
อืมล่า ล่าสุดกำลังฟอร์มกำลังดีเลยใช่
อองตุน จริงเหรอเฮ้ยเทโลล่าสุดแพ้นะ
ใช่แพ้สุพรรณ
แล้วก็อันนี้เป็นเทไอทีโอที
ไม่เป็นไรเราเชียร์อยู่แล้วเราเชียร์แล้วทีมเก่าแก่
ใช่ ใช่ ที โอ ที ก็บอกว่าเป็นเกรด player ตัวนี้เป็นเกรด player นะใครใช่ใครชอบก็มาลอยนะด้านหลังติดเบอร์
อ๋ออาร์มอาร์มสวยอาร์มสวย อ๋อ
โมเมดโคเน่
เฮ้ย
เออแต่ก่อนอยู่เมืองใช่เอออยากดูเมืองทองเนี่ยโมเมดโคเน่หรือไม่ก็โคเน่โมเมดอ่านนี่เหมือนกันเลยสอง
ใช่ไหมใช่แต่ก็อยู่เมืองทองใช่ไหมโอ้ผมก็ว่าชื่อคุ้นๆใช่ใช่ โอ้แล้วโมเฮซาร่าล่ะ
เฮ้ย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  เฮ้ยเมื่อวานเป็นไงคาวานี่เปลี่ยนลงมายิงไหม
ยิงยิงครับ
ยิงใคร
ได้ใบเหลือง
ยิงเหรอ
<laughs> เซ็งเลย
สุดยอดนะคาวานี่นะ
อืมคุ้ม
อันนี้เป็นซ้อม
คุ้มค่าคุ้มราคา
ซ้อมทีมชาติ
ซ้อมทีมชาตินะครับแมคโดนัลด์แมคโดนัลด์
อ่า ใช่ อันนี้ก็ซ้อมทีมชาติเป็นสีน้ำเงินนะอ่าสีน้ำเงิน
ซ้อมทีมชาตินะครับสีน้ำเงินนะครับสวยสวยสวย
อันนี้เป็นโปโล เอฟ พี ที ธรรมดานะ
เอส พี ที ธรรมดาใส่วิ่งออกกำลังกายเออ
ใช่ เอฟ ใช่ใส่ เอ่องานเศร้าๆได้
การเศร้าๆได้ครับผม
ใช่ อันนี้เป็นยืดไนกี้
ไนกี้มีกระเป๋าด้วยโอเค
เออใช่นี่เขาก็ส่งมาหลากหลายนะส่งมาแบบเยอะ
อืม
อันนี้ก็เป็นยืดไนกี้เหมือนกัน
ไนกี้นะครับ
นะใครชอบสายนี้ก็มาดูกันได้นะ
ครับผม
เราไปเร็วๆเลยเพราะว่ามันเยอะนะเฮ้ยอันนี้เป็นเสื้อยืดไนกี้นะเป็นเสื้อใส่ทั่วไปนะใช่
ใช่ใช่ใช่เร็วๆเลย อืม ไนกี้ไนกี้
เออ แล้วก็อันนี้เป็นท่าเรือตอนนี้ท่าเรือตัวนี้ก็กำลังราคาพุ่งสูงแต่ว่าอาจจะไม่สูงสองสามพันแต่ก็ราคาสูงอยู่แต่ก่อนผมได้มาร้อยเก้าสิบเก้านะ
อืม ใช่ครับ อืมก็จะออกอือหือ
ล็อกคอขายไม่มีคนซื้อเลยท่าเรือตัวนี้จริงๆแต่เดี๋ยวนี้นะโอ้โหราคาพุ่งมาก
ใช่ เดี๋ยวนี้คนเขา
ใช่
เขาเขากำลังมาช่วงนี้
อันนี้ก็เป็นมอเกษตรนะมอเกษตรนะไปใส่เตะบอลขำๆได้นะ
อืม หลังโล่งหลังโล่ง
แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นเอ่อทีมชาติไทยร้อยปี player
ทีมชาติไทยร้อยปีเพลเยอร์
นะแต่ก่อนบอกเข้าไปกล่องเท่าไหร่
อื้อหือ
บอกเข้าไป
ผมอ่ะจองกันแทบกระทู้แตกตอนนั้นที่ออกมาโอ้โห
เดี๋ยวนี้เท่าไหร่
ตอนนี้อื้อหือ
ห้าร้อยมีคนซื้อ
นั่นเลย <laughs> ตอนนั้นกระทู้คิดคิดดูขับรถมาเอาถึงบ้านน่ะจริงๆตอนนั้นผมโพสต์ขายแบบโอ้โหมันหายากอ่ะคือเขาต้องการใส่ในแมตช์แมตช์วันนั้นพอดี
จริงเหรอ เออ อ๋อ
ใช่เพราะเพราะช่วงช่วงเย็นปุ๊บพอลงโพสต์ปุ๊บเขามาเลยสี่ห้าทุ่มมาเอาที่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 บ้านเลยขับรถมาเอา
เหรอ ตอนนั้นขายไปละสองสองพันนะ
ใช่ครับสองพันแล้วก็วันนั้นวันสิบกว่าตัวได้วันนั้น
โอ้ ตัวนี้ก็เป็นเอ่อเชียร์ญี่ปุ่นนะเอาไปใส่เตะบอลขำๆได้
เชียร์ญี่ปุ่น ใช่ใช่นากามูระ
นะ ใช่แล้วก็อันนี้ก็เป็นโปโลธรรมดาสีเหลืองนะโอเคหมดแล้วนะเอามาให้ดูประมาณนี้แหละนะส่งมาก็ถือว่าเยอะเลยนะ
โปโลโอเค ใช่เยอะเยอะ
ก็อย่าลืมนะช่วงนี้กินเอ่อผักกาดก็ระวัง
โอ้ ผมใช่ผมผมก็ระวัง <laughs> ผมผมก็ระวังอยู่ตอนเนี้ย
นะ เนี่ยคุณผู้ชมเสื้อพวกเนี้ย
อืม
ผมจะทยอยลงหน้าเฟซผมนะ
ครับผม
ชื่อเฟซผมเนี่ยสถาพรสาอาด
อ่า
ไปกดติดตามแล้วก็เพิ่มเพื่อนรอไว้ก็ได้นะเออแต่แต่ช่องเนี้ยมากด
เพิ่มเพื่อนได้เลยครับผม
subscribe รอไว้
เพื่อติดตามซื้อสวยแล้วก็อะไรดีๆจากเสื้อบอลของเรา
ใช่เพราะว่าผมเออ เออ มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็
อืม ใช่
ว่ากันไปเนาะโอเควันนี้ก็ลาเนาะเออพี่จะได้กลับไปหาเมียแล้วก็รับรับลูก
นะ โอเค อุ้ย <laughs> โอเคครับ
โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ถ้าคุณมีเสื้อบอลอยู่ในตัว และไม่อยากสะสมแล้ว หรือลงขายแล้วไม่ออก หรือเขินอายไม่กล้าลงขาย หรือร้อนเงิน ติดต่อหาเราได้ทันที โดย search ใน Facebook พิมพ์คำว่าสถาพรสาอาด และสามารถส่งเสื้อมาฝากประมูลกับเราได้ โดยสมาชิกในกลุ่มผม มีเกือบ เจ็ดแสน คน หรือถ้าอยากไวก็โทรมาที่ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ สอง เจ็ด สามารถทักมาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย คุณจะไม่พลาดเสื้อบอลสวยๆ เพียงคุณกดปุ่ม subscribe หรือกดปุ่มติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เสื้อบอลสวยๆ ก็จะส่งถึงหน้าจอมือถือคุณ นะจ๊ะ <laughs>